สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับพลอยนะคะ ที่ร้านกุนซือคาสปานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพลอยจะพามาชมนะคะรถที่ใช้งานไปแล้วนะคะ ห้า ปี แล้วติดฟิล์มกันรอยกับเราทั้งคันไปวันนี้ลูกค้ามาลอกฟิล์มทั้งคันค่ะ จะไปดูกันนะคะว่ารถเป็นยังไงบ้างนะคะ กับ Isuzu Mu X คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu Mu X นะคะ สีขาวนั่นเอง ติดฟิล์มกันรอยนะคะ ตัว ที พี ยู ห้า ปีกับเราไปนะคะ ใช้งานคือใช้งานบ่อยมากๆนะคะ แล้วก็ดูแลรถตลอดนะคะ ลูกค้านะคะอยู่ในเมืองสุพรรณนี่เองนะคะ วันนี้ก็คือเราเอามาลอกฟิล์มนั่นเอง และตอนนี้ก็คือลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผิวนะคะของสีรถนะคะ ยังเงางามเหมือนเดิม แทบจะเหมือนวันแรกเลยนะคะ ที่ออกมาใหม่อ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆรถกันนะคะว่าความเงางามเนี่ยยังเหมือนรถใหม่ป้ายแดงแบบตัวล่าสุดอยู่ไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยซึ่งจะบอกว่านะคะรถ Isuzu นะคะจะเป็นรถที่สีของเขานะคะจะบางกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ แต่ว่าเราติดฟิล์มกันรอยของเราไปเนี่ยสีรถนะคะยังเรียบเนียนสวยเหมือนเดิมนะคะ ไม่ถลอกไม่หลุดไม่ร่อนเลยนะคะ ถ้าดูจากรอบๆนะคะ จะไม่มีสะเก็ดหินหรือรอยขีดข่วนเลยสักเม็ดเดียวนะคะอาจจะมีบางจุดนะคะที่มีร่องรอยการใช้งานอยู่บ้างนะคะ แบบว่าบุบอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็อยู่เขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานมันก็อาจจะมีบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะรถที่เราดูแลนะคะให้ ห้า ปีเต็มนั่นเองนะคะรถออกมาสวยเงางามเหมือนเดิมเหมือนที่เราพูดวันแรกเลยนะคะว่าทำกับร้านกุนซือคาสปานะคะ ไม่มีวันผิดหวังแน่นอน แล้วก็คุ้มค่าจริงๆค่ะใครนะคะที่สนใจนะคะ ดูแลสีรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วนะคะ เคลือบเซรามิก ฟิล์มกันรอย ฟิล์มกรองแสงพ่นกันสนิมนะคะ หรือว่าจะ wrap เปลี่ยนสีรถนะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ ที่กุนซือคาสปาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ